ผู้ชายขายก๊วย โคตรเอารู้จักอ่ะเฉาก๊วยแทนน้องเข้าใจอ่ะไม่กินอย่าเกะกะชิมแลสักทีต่อร้อยนัดโคตรเด้งโคตรนิ่มโคตรเด้งโคตรนิ่มโคตรเด้งโคตรนิ่มโคตรเอาของจริงไม่ชิมไม่ได้โคตรเด้ง โคตรนิ่ม โคตรเด้งโคตรนิ่มโคตรเอาของจริงอยู่นิ่งไม่ได้โคตรเด้ง โคตรนิ่ม โคตรเด้งโคตรนิ่มโคตรเอาของจริงไม่ชิมไม่ได้โคตรเด้งโคตรนิ่มโคตรแมสโคตรจะรอยจัดเด็ดกินอย่างไงพ่อค้าเปิดเพลงตื้อตื้อแต่แต่ไฟปุ๊บพับปุ๊บว่าบเวบเวบเฮ้ยเอาเรื่องใส่น้ำตาลแดงแป๊ดเตรียมจะดูดชูมือพร้อมแง้มไล่จากปากลงพุงมาแล้วยืนมองบนร้อยจนปากออกแสงแสงเดินหน้าตึงเป็นกล้วยกล้วยมีแบบแก้วและแบบถ้วยลองดูหน่อยไหมคนสวยต้องโคตรเอาเฉาก๊วยเติมเต็มลำอย่างกล้วยกล้วยขายดีงี้พรุ่งนี้รวยร่อยอย่างแรงเลยอามวยโคตรเอาเฉาก๊วยโคตรเอารู้จักอ่ะเฉาก๊วยแท้น้องเข้าใจอ่ะไม่กินอย่าเกะกะชิมแลสักทีจะรวยนะ
โคตรเด้งโคตรนิ่มโคตรเด้งโคตรนิ่มโคตรเด้งโคตรนิ่มโคตรเอาของจริงไม่ชิมไม่ได้
โคตรเด้ง โคตรนิ่ม โคตรเด้งโคตรนิ่มโคตรเอาของจริงอยู่นิ่งไม่ได้